ถือเล่นซูมครั้งแรกจากมือถือปกติใช้ iPad อะค่ะแล้ววันนี้มาบ้านสวนก็เลยว่าจะมาส่งการบ้านเรื่องของ กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกค่ะ วันนี้มาส่งการบ้านเรื่องของ ความสุขของการที่ได้รับเมล็ดพันธุ์จาก พี่น้องจิตอาสานะคะจาก พี่สำรวยนะคะจากศูนย์ป่านาบูรแล้วก็พี่จุกสุรินาถนะคะแล้วก็พี่สอนนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้มาส่งการบ้านด้วยว่าหลังจากที่ได้รับเมล็ดพันธุ์แล้วได้ ได้ทดลองทำการเพาะปลูกนะคะตัวแรกที่ที่ได้รับก็คือ เมล็ดพันธุ์กล้วยนวลค่ะจากพี่สำรวยนะคะวันนี้มาส่งการบ้าน <laughs> อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดกล้วยนวลที่ได้รับทั้งหมด ยี่สิบแปดเม็ดอะค่ะพอได้รับปุ๊บก็เริ่มศึกษาใน ยูทูบ อะค่ะทีแรกก็ไม่กล้าไปรบกวนพี่ๆค่ะก็ลองทำเองก่อนค่ะ ก็ทำการเพาะนะคะคือทำการเพาะทั้งหมดก็ ทั้งหมดก็ อยู่สามแบบด้วยกันนะคะแบบแรกก็ใช้แบบนี้ค่ะใช้ทิชชู่แล้วก็ใช้ เมล็ดกล้วยนวลแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงแต่ตอนนี้ ทำการทดลองตั้งแต่วันที่สิบสามค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็จะครบเดือนแล้วดูแล้วไม่ไปอะไรสักอย่างนิ่งหมดเลยอะค่ะค่ะแล้วก็ลองทำอีกแบบนึงก็คือแบบนี้ค่ะ ที่ใส่ ขวดแล้วก็ฝาปิดไว้ค่ะแล้วก็เจาะรูด้วยอันนี้ก็ลองทำลองดูแล้วยังไม่ขยับเลยค่ะยังไม่งอกเลย ก็อีกแบบหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็ยังไม่งอกเหมือนกันใส่กระถางแล้วก็ดินกลวยๆกลบไว้แล้วก็พยายามรดน้ำก็ยังไม่งอกเหมือนกันค่ะก็คือวันที่สิบสามพฤศจิกายนถึงวันนี้ก็ยังไม่ครบเดือนค่ะคิดว่าก็จะรอลุ้นต่อว่าจะงอกไหม และอีกอันหนึ่งที่ได้รับจากพี่จุกนะคะสุริน่านะคะก็คือ ได้รับก็คือตัวนี้ค่ะ กะวานค่ะได้รับปุ๊บก็รีบเพาะเลยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานี้ก็ทำการบันทึกไว้ว่าเราจะเจริญเติบโตยังไงอะค่ะก็จะได้ดูความ ความความความก้าวหน้าของตัวเองว่า ว่าได้ดูแลเขาได้ดีขนาดไหนเพราะว่า พี่เขานะคะอุตส่าห์ตั้งใจนะคะส่งมาให้เราแล้วก็ต้องใจตั้งใจดูแลเขาต่อไปค่ะ มีเยอะนะคะวันนี้มาอยู่สวน <laughs> อันนี้กระทือป่าค่ะกระทือป่าอันนี้ก็เพาะใส่กระถางแล้วนะคะ ส่วนเมล็ดปูหมักอะค่ะผักโขมจีนก็กำลังลงกระถางวันนี้ค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ได้รับก็คือ ข้าว พันสังหยดอะค่ะแช่ไว้สองคืนแล้วค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ก็จะห่อผ้าไว้แล้วก็จะเตรียมเพาะเป็นคำปิดน้ำข้าวค่ะ ก็ ลืมอีกแล้วนะคะว่าพอพอพอพูดมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะลืมแนะนำตัวเองอยู่เรื่อยอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอแนะนำตัวทีหลังนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอบคุณค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้แบ่งปันนะคะเมล็ดพันธุ์ที่ให้ ให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองคนที่ชอบทำกสิกรรมมากค่ะก็คือในพื้นที่สามไร่ตัวเนี้ยหลังจากที่ได้มาอยู่กับ ครอบครัวของแพทย์วิถีธรรมเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าวันวันหนึ่งนะคะมันมันมีความสุขมากเลยค่ะคือมันหมดไปไวมากเลยก็คือตื่นเช้ามาออกกำลังกายค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ฟังบททบทวนธรรมเสร็จแล้วก็ทำอาหารค่ะหลังจากนั้นก็มีเวลาก็เข้าไปเคลียร์งานที่ร้านเสร็จนิดนึง เรียบร้อยปุ๊บก็จะรีบพาตัวเองเข้ามาอยู่สวนค่ะเพื่อจะเรียนรู้เรื่องกสิกรรมนะคะคือถ้าได้ฟังอาจารย์บอกว่าเออวันนี้ทางสวนป่านาบุญนะเขาปลูกอะไรปุ๊บก็จะพยายามค่ะปลูกแต่ตอนนี้ที่สวนนะคะในพื้นที่สามไร่นะคะก็เริ่มจะขยับปลูกอะไรเยอะแยะมากมายแล้วค่ะมีถั่วเขียวบ้างอ่า ถั่วแป๋นะคะมันเทศแล้วก็มีต้นไม้อะไรอีกเยอะแยะมากมายอะค่ะค่ะอันนี้คือความสุขในการทำกสิกรรมนะคะก็คือรู้สึกว่าเรามีความสุขมากในการที่ทำแล้วก็ในการทำกสิกรรมทุกทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่าอืมชีวิตเราเหมือนกับได้ฝึกนะคะฝึกในการที่อ่าทำอะไรที่เราได้เรียนรู้มาแล้วเราก็ภาคเพียรไป แล้วก็ดูว่าการภาคเพียรของเราเนี่ยมันมันเป็นยังไงเหมือนกับเราได้เรียนธรรมะไปด้วยค่ะถ้าเกิดเราภาคเพียรที่จะตั้งตั้งใจทำความดีอะค่ะก็วันวันหนึ่งเราก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีกับตัวเองอะค่ะ ส่วนในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่มีสวนเยอะอะค่ะก็คือพ่อทำสวนกล้วยหอมนะคะแล้วก็ตัวเองก็ในสวนก็จะมี กล้วย มีมะละกอแล้วก็มี ตอนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร passion fruit นะคะที่ออกอะค่ะแล้วก็จะมีซุ้ม หรือว่าจุดที่วางขายอยู่หน้าร้านอยู่แล้วนะคะก็คือตัวเองเปิดร้านจักรยานนะคะก็จะวางหน้าร้านแล้วก็จะมีแบ่งว่าอ่าโซนนี้นะขายนะคะแล้วก็จะขายราคาถูก และโซนนี้แถมนะคะคือเราก็จะทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะคือเราก็มีวันนี้มีมากเราก็จะให้เยอะแต่ถ้าวันไหนไม่มีก็จะโล่งก็จะมีลูกค้าค่ะที่มาขอซื้อกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นปุ๊บมีแถมด้วยนะก็จะมีคนละหวีบ้างคนอะไรก็คือจะหมดทุกวันนะคะเราก็รู้สึกว่า อะไรที่เราที่ทำไปนะคะเรารู้สึกเราเบิกบานแล้วก็มีความสุขมากค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวมากนะคะที่จัดโครงการแบ่งปันนี้ค่ะแล้วก็จะทำทุกๆวันนะคะถึงแม้อาจารย์บอกว่าจะให้ทำเดือนละครั้งแต่ตัวเองก็จะขอทำทุกๆวันเท่าที่จะมีอะค่ะ ทีนี้สุดท้ายที่ลืมนะคะก็คือแนะนำตัวเองค่ะ <laughs> ชื่อเกสรนะคะนามสกุลอินต๊ะปัญญานะคะอายุห้าสิบสามปีนะคะ อาชีพทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านจักรยานนะคะคือเป็นจักรยานนำเข้ามาเป็นจักรยานเพื่อการแข่งขันนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีค่ะด้านครุศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขา เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาก็คือทางสายครูอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำงานทางด้านสายครูอะค่ะแต่มาทำงานในด้านกีฬาแล้วก็ผูกพันกับการเปิดร้านจักรยานด้วยอะค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอมาแบ่งปันความสุขค่ะที่ได้รับแล้วก็ จะเป็นผู้ให้ทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ได้เห็นพี่น้องมาแบ่งปัน แบ่งปันสภาวะนะคะ จากการที่เป็นผู้ที่ได้รับ ได้รับสิ่งที่พี่น้องส่งไปให้คือเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษ ไปต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ แล้วก็ได้ได้ส่งงานกันด้วยนะคะ ส่งงานผ่านจอด้วยว่าทำไปแล้วผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสได้ฟังพี่น้องท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นกสิกรถือว่าเป็นกสิกรมือใหม่นะคะ แต่ พี่น้องที่ทั้งมีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีทั้งเป็นพี่เลี้ยงได้ด้วยก็คือผู้ที่ มีประสบการณ์ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีกับพี่น้องหลายๆท่านที่ได้ฟังอยู่นะคะ คือเราก็ได้รับมาเหมือนกันอะไรแบบนี้ แล้วเราก็เออทำได้ประมาณนี้แหละนะคะ นี่ก็คือความเพียรแล้ว แค่เพียงเราได้ตั้งใจว่าเราจะทำดีที่สุดนี่ก็ เป็นกุศลแล้วนะคะ แล้วก็เป็นพลังเหนี่ยวนำแล้วค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่แม้สมมติว่าเมล็ดนั้นจะไม่งอกเลย แต่ว่าเราได้ทำสร้างพลังเหนี่ยวนำของความตั้งใจที่จะพึ่งตนออกไปสู่โลกแล้วนะคะ อนุโมทนากับอาเกสรค่ะ ตอนนี้มาถึงคิว